สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์สดชี้แจง ประเด็นวันนี้ที่ไปทำงานด้วยกันกับทีม หมอปลานะครับ เหตุผลที่ต้องไปก็คือมีการติดต่อ ทนายมานะครับ <coughs> ว่าให้ช่วยดูหน่อยมีผู้ร้องทุกข์มาร้องทุกข์ที่หมอปลานะครับว่า เอ่อตัวเองเนี่ยถูกข่มขู่จากพระรูปหนึ่งนะครับ วัดวัดหนึ่งณจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ อันนี้ประเด็นเนี่ยเราก็ฟังความ น้องด้านเดียว ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เชื่อทั้งหมด นะครับ เราก็อยากได้รับคำชี้แจงจากองค์พระท่านนะฮะเพราะว่าท่านเนี่ยก็เป็นระดับ นะฮะพระผู้ใหญ่นะครับ <coughs> ทีนี้ ประเด็นก็คือ วันนี้เผอิญมีมตินะครับ ว่าจะมีการ วินิจฉัยนะครับ ที่ เจ้าคณะอำเภอนะครับ เป็นคณะกรรมการ ไต่สวนชั้นต้นนะครับ ก็ไปตามนัดตามเวลา บ่ายโมงครึ่งนะฮะซึ่งก็เข้าใจทางวัดนะครับว่า ไม่พอมีนักข่าวไปอะไรไปเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะมีมติคือด้วยคู่กรณีอีกฝ่ายคือทางพระท่านเนี่ยก็ไม่สะดวกมานะฮะก็ ด้วยเหตุผลของท่านนะฮะ ก็ เข้าใจได้นะครับว่าท่านอาจจะวินิจฉัยไม่ได้ก็ต้องมีการยกเลิกไปทีนี้เราก็เลยไปหาพระท่านเนี่ยฮะเพื่อให้ช่วยชี้แจง เพราะว่าอันนี้เรื่องนี้ต้องบอกก่อนทางทีมทนายหมอปลา ทีมทนายและหมอปลานะฮะ <coughs> และชุดทุกคนคุณตั้มก่อการดีทุกติ๊กชาแนลหรือช่องพันธมิตรทั้งหมดนะน้ำฟ้าการะเกดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือ เอ่อไม่ได้มาทำให้เสื่อมเสียอะไรนะฮะเรามาปกป้องพุทธศาสนาก็คือว่าพระท่านเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ถ้าท่านถูกกล่าวหาเนี่ยแล้วข้อเท็จจริงไม่เป็นตามคำที่ผู้ร้องทุกข์กล่าวหาเนี่ยท่านก็จะได้พ้นมลทินในเบื้องต้นนะครับเพราะมีนักข่าวมานะครับ แล้วก็ท่านก็จะเป็นเคารพเป็นที่เคารพศรัทธาของศิษยานุศิษย์มากขึ้น แต่ทีเนี้ยจากคำกล่าวอ้างของผู้ร้องทุกข์นะฮะอันนี้เราไม่ยืนยันชัดเจนนะว่าท่านได้แจ้งกันมีการพูดคุยกันกับน้องครับมีการท้าไปท้ามาว่าให้เอาสื่อนักข่าวมาเลยช่องไหนก็ได้ เราก็เลย <coughs> ประสานกันเพื่อจะมาฟังคำชี้แจงจากท่าน พอไปถึงที่วัดที่ท่านเอ่ออยู่ที่วัดนะฮะท่านก็ไม่ได้อยู่วัดก็ไปทำธุระ อะไรก็ว่าไปคือว่าที่เขาแจ้งนะฮะว่ามีท่านไปกิจนิมนต์ไปสอนหนังสืออะไรเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดจนสุดท้ายเราเรามีคนมาบอกเราแว่วๆว่า เอ่อท่านมาแล้วแต่ท่านไม่ได้สะดวกที่จะให้ข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งประเด็นนี้น่าเสียดายเราอยากให้ท่านชี้แจง ครับถ้าท่านชี้แจงเนี่ยถ้าท่านไม่ได้เป็นไปตามคำกล่าวหาเนี่ยฮะ <coughs> มันจะเป็นการดีกับท่านด้วยซ้ำนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเมื่อเรา <coughs> ไม่ได้รับคำชี้แจงจากท่านเนี่ย เราก็ต้อง เอ่อไปที่เจ้าคณะจังหวัดนะครับ เพื่อยื่นหนังสือร้องความเป็นธรรม เพื่ออุทธรณ์นะครับคำวินิจฉัยซึ่งเราก็ยังไม่ได้นะแต่ทราบจากข่าวว่าเป็นแค่อาบัติสังฆาทิเศษ อุทธรณ์คำวินิจฉัยของเจ้าคณะอำเภอ ในคณะกรรมการชั้นต้นนะครับ เพื่อให้ไต่สวนเพิ่มเติมนะครับ <coughs> ว่าถูกผิดเป็นยังไง แต่ตรงเนี้ย ได้ยื่นหนังสือร้องความเป็นธรรมซึ่งอุทธรณ์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอยู่ไงเนี่ยก็ ก็เป็นพระผู้ใหญ่นะฮะที่จะลงมาดูเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งเราก็ติดตามอยู่ คืออย่างนี้ต้องบอกก่อน ถ้าเรื่องเนี้ยถ้าเรื่องเนี้ยนะฮะไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ผู้ร้องทุกข์มากล่าวหาเนี่ย พระท่านจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ไม่ถูกกล่าวหาไม่ถูกให้ร้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ เราก็อยากจะบอกว่าเราออกมาเพื่อปกป้องศาสนา เราไม่อยากเห็นบุคคลใดอะไรใดนี่ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะฮะผมพูดถึงในในฐานะที่ผมเป็นคนไทยเป็นชาวพุทธนะฮะผม ติชมวิจารณ์ด้วยความเป็นธรรมด้วยเจตนาสุจริตนะฮะ ว่าในศาสนาพุทธเนี่ยเราควรจะมีพระที่ปฏิปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะเป็นที่เคารพกราบไหว้นะครับ ส่วน หลายๆคนจะถามว่าอ้าวแล้วมีพระหลายรูปที่ทนายไปดูแลให้ก็ ยังอาจจะปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมอันนั้น ก็อย่าให้มันถึงขั้นที่เป็นปาราชิก สี่อย่างเลย นะครับก็คือหนึ่งก็คือการ ลักทรัพย์ นะครับการเสพเมถุน นะครับการฆ่าคนหรือการอวดอุตริอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเนี่ยมันขาดจากความเป็นสงฆ์แต่นี่เราไม่ได้กล่าวหาใดๆนะวันนี้เราคาดหวังว่าจะให้ ตัวพระท่านที่ถูกกล่าวหาเนี่ยได้มาชี้แจง เพื่อให้เพื่อเพื่อได้แสดงความบริสุทธิ์นะฮะแต่เสียดายที่ท่านอาจจะยังไม่สะดวกหรืออะไรนะครับคือ เราเมืองพุทธนะฮะเราก็ถ้าอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วมันเป็น <coughs> ผลประโยชน์ชาติมันเป็น <coughs> เรื่องของส่วนได้ส่วนเสียในสังคมเนี่ย เรานิ่งเฉยไม่ได้ฮะคำว่าอุเบกขาเนี่ยคือวางเฉยมันมีสองแบบนะ วางเฉย นะครับกับละเลยนะครับถ้าวางเฉยแล้วละเลยนี่ไม่ถูกนะครับเราต้องช่วยกันในฐานะชาวพุทธ เบื้องต้นนะฮะทนายก็อยากจะชี้แจงแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็จะ ไม่ได้เห็นในข่าวเพราะวันนี้ก็มีสำนักข่าวหลายช่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ไทยรัฐช่องแปดเนี่ยมาทำข่าวนะรวมเหล่ายูทูบเบอร์ด้วยนะครับ ก็อยากจะให้มองเจตนาของทีมงานเรานะฮะเราไปเพื่อ ปกป้องพุทธศาสนาเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่ทราบข่าวว่าเป็นวัดที่มี สำคัญวัดหนึ่งเลยนะครับเป็นวัดสำคัญมากๆวัดหนึ่งเลย <coughs> นะฮะฉะนั้นคือทุกวัดสำคัญแหละฮะแต่วัดนี้มีมีชื่อเสียงด้วยที่เกี่ยวข้องกับประเทศชาติเราด้วยนะฮะ ในในหลายๆเหตุการณ์นะครับอยากให้มันมันโปร่งใสไม่ให้มาถูกกล่าวหาอย่างนี้อันนี้ผมทิ้งท้ายนะว่าถ้าผู้ร้องทุกข์เนี่ย เป็นฝ่ายที่มากล่าวหาพระแล้วไม่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ย เขาต้องรับกรรมนี้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมนะฮะก็ต้องตกนรกหมกไหมกันไป ไปกล่าวหาพระให้แปดเปื้อนนะครับ แต่ถ้าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้เนี่ย ผมก็อยากให้ศาสนาเนี่ย มีแต่พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในศีลนะครับ เป็นที่เคารพกราบไหว้เราเป็นชาวพุทธเราต้องช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนาเรานะฮะ ยังไงวันนี้ผมขอ เอ่อชี้แจงเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ